เนื่องในโอกาสมหามิ่งมงคล วันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และวันอนุรักษ์มรดกไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมเทิดพระเกียรติ โดยการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปิน มรดกอีสาน และผู้มีผลงานดีเด่น วัฒนธรรมสัมพันธ์ ผู้มุ่งมั่น ทุ่มเท สร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าต่อแผ่นดินอีสานก่อคุณูปการด้านศิลปะวัฒนธรรมต่อแผ่นดินไทย อมรศิลปิน มรดกอีสาน นายแสนคม พลโยธา หรือสุมทุม ไผ่ริมบึง ผลงานเพลงดังสร้างชื่อ เช่น เพลงสาวอีสานรอรัก ซึ่งขับร้องโดย ออนอุมาสิงห์สิริ เพลงคิดถึงทุ่งลุยลาย เพลงสาวจันกั้งโกบ เพลงแล้วแต่วาสนา ผลงานเพลงโด่งดังอมตะ สร้างชื่อจนถึงปัจจุบัน ทำให้ไอ้หนุ่มแขนซ้าย ลายมังกร พรศักดิ์ส่องแสง กลายเป็นนักร้องผู้ยิ่งใหญ่มาจนทุกวันนี้ ถึงแม้ท่าน สุมทุม ไผ่ริมบึง ถึงแก่กรรมไปแล้ว ก็ได้รับการกล่าวถึงอยู่เสมอ นายแสนคม พลโยธา หรือสุมทุม ไผ่ริมบึง ประพันธ์คำร้องและทำนองเพลงมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองพัน เพลง สาขาทัศนศิลป์ นายเลอพงษ์ พุทธชาติ เป็นผู้ที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการสร้างสรรค์และอนุรักษ์ผลงานศิลปะอย่างมีคุณค่า จากการเป็นครูสอนวิชาศิลปะที่สอนทั้งในโรงเรียน และครูอาสาสอนให้กับผู้ที่สนใจ ยึดมั่นสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง ในฐานะศิลปินที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นแน่วแน่ซื่อสัตย์และเป็นการอุทิศตนให้แก่ประชาธิปไตย เป็นผู้ที่มีความโดดเด่นในการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อตีแผ่ผลงานที่สะท้อนความเป็นอยู่ของสังคม ชาวอีสาน ผ่านการวิพากษ์วิจารณ์สังคม เศรษฐกิจและการเมือง สะท้อนผ่านผลงานจิตรกรรมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ได้สร้างสรรค์ผลงานที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตย เน้นให้เห็นสภาพสังคมแต่ละยุคสมัยผ่านการแสดงออกอย่างงดงาม นายนครเหล่าล่า เป็นผู้มีผลงานสร้างสรรค์จิตรกรรมแนวประเพณีอีสานทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติ ขณะรับราชการครูได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะผลงานศิลปะจิตรกรรมแนวประเพณีอีสานจนมีชื่อเสียงในระดับประเทศ ผลงานสะท้อนวัฒนธรรมอีสานประจักษ์ชัดเป็นที่ยอมรับในวงการศิลปะของไทย ผลงานสร้างสรรค์สะท้อนเรื่องราวในเชิงอนุรักษ์แบบแผนประเพณีวิถีความเป็นไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภูมิภาคอีสานและมีการเผยแพร่อย่างต่อเนื่องยาวนานจนถึงปัจจุบันแบ่งยุคของการสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สะท้อนสังคมวัฒนธรรมอีสานแนวไทยประเพณีได้อย่างชัดเจน สาขาวรรณศิลป์ นายชาตรี เสงี่ยมวงศ์ หรือรู้จักกันในชื่อนามปากกา บุญมาภูเม็ง มีความสามารถด้านการเล่นดนตรีและการเขียนผลงานโดดเด่นด้านดนตรีและเคยเล่นดนตรีประกอบให้แก่ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำพื้นบ้านหลายคนเช่นหมอลำเคนดาเหลา อีกทั้งเคยเป็นผู้ผลักดันพงศิษฐ์คัมภีร์เข้าสู่วงการ มีความโดดเด่นด้านวรรณกรรมเขียนบทความด้านศิลปะดนตรีในนิตยสารหลายฉบับก่อนที่จะหันมาสนใจการเขียนกาบกลอนแบบลาวอีสานและมุ่งมั่นฝึกฝนนานกว่า สิบ ปีจนมีผลงานเชิงประจักษ์และได้รับรางวัลมากมายเช่นนักกวีผู้สืบทอดปู่ปานคำจากวงการกวีนิพนธ์ลาวทั่วโลก Lao Poetry Society Worldwide สาขาศิลปะการแสดง นายสิทธิพงษ์โทไข่สอนหรือหมอลำวีรพงษ์วงศิลป์ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบห้า ปีที่ได้ศึกษาและพัฒนาการแสดงหมอลำจนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเองด้วยน้ำเสียงอันทรงพลังทำให้ผู้ฟังและนักแสดงเข้าใจคำร้องและทำนองลำกาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก้อนได้ง่ายกว่าแบบเดิมและยังได้ถ่ายทอดความรู้ศิลปะพื้นบ้านหมอลำการลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก้อนสร้างลูกศิษย์สืบทอดรุ่นต่อรุ่นผ่านวงหมอลำคณะศิลปินภูไทยระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีโดยมีความมุ่งหวังให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้สืบทอดการแสดงหมอลำการร้องการลำเป็นเอกลักษณ์ของการลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก้อนเพื่อไม่ให้สูญหายไป